ถ้าจะถามคุณผู้ชมว่าบนโลกใบนี้มีประเทศไหนที่แค่คุณได้ยินชื่อก็นึกหันหน้าหนี หรือประเทศที่ต่อให้มีคนออกค่าเดินทางให้ฟรีๆ ก็ยังยืนยันว่าจะไม่ไปเหยียบเด็ดขาด ในคลิปวันนี้นะครับ เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับ สิบ ประเทศที่มีคนเกลียดมากที่สุดในโลก ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าการจัดอันดับนี้ไม่ได้มาจากความเห็นจากที่ใดที่หนึ่งเท่านั้น แต่เราอ้างอิงจากโพลสำรวจและความคิดเห็นที่มีการพูดถึงมากมายทั่วโลก บางประเทศก็โดนเกลียดเพราะนโยบายการเมือง บางก็เพราะประวัติศาสตร์ในอดีต หรือบางทีก็แค่ภาพลักษณ์ในสื่อต่างๆเท่านั้น ไปดูกันครับว่าจะมีประเทศไหนบ้างที่ติดอันดับความไม่ปลื้มนี้ รับชมจบแล้วอย่าลืมคอมเมนต์เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไร หรือเพิ่มประเทศอะไรเข้าไปใน สิบ อันดับนี้ ก็เชิญคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ไปรับชมกันได้เลย หนึ่ง อินเดีย อินเดียเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยวัฒนธรรมที่หลากหลาย ภูมิประเทศที่สวยงามและประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน ทำให้หลายคนสนใจและอยากรู้จักที่นี่ แต่ในขณะเดียวกันอินเดียก็มีด้านที่คนมักมองในแง่ลบอยู่เสมอ หนึ่งในประเด็นที่ถูกพูดถึงบ่อยครั้งคือ ความสัมพันธ์กับปากีสถาน โดยเฉพาะปัญหาแคว้นแคชเมียร์ที่เป็นข้อขัดแย้งกันมาอย่างยาวนาน ความขัดแย้งนี้ไม่ได้กระทบแค่ความสงบในภูมิภาค แต่ยังส่งผลต่อภาพลักษณ์ของอินเดียในสายตาของประเทศอื่นๆ ในประเทศเองอินเดียยังมีปัญหาหลายอย่างที่ซับซ้อนเช่น เรื่องการแบ่งชนชั้นที่ยังคงมีอยู่ในสังคม คนที่เกิดมาในชนชั้นล่างมักไม่มีโอกาสเปลี่ยนแปลงชีวิต เช่น ถ้าเกิดมาในครอบครัวที่ทำงานใช้แรงงานค่าแรงขั้นต่ำ ก็มักจะต้องทำงานแบบนี้ไปตลอดชีวิต ซึ่งเป็นสิ่งที่สะท้อนความเหลื่อมล้ำในสังคมได้ชัดเจน อีกทั้งชีวิตของผู้หญิงในอินเดียก็ไม่ง่ายเลย เพราะมีปัญหาเรื่องการคุกคาม และความรุนแรงทางเพศอยู่มาก แม้ว่าจะมีการพูดถึงปัญหาเหล่านี้ในสื่อ แต่การแก้ไขกลับยังไม่เกิดขึ้นอย่างจริงจัง นอกจากนี้หลายคนมองว่าเมืองต่างๆในอินเดียมีปัญหาเรื่องความสะอาด บางแห่งเต็มไปด้วยขยะในที่สาธารณะ ทำให้หลายคนลังเลที่จะเดินทางไปยังอินเดีย และเมื่อรวมกับภาพลักษณ์ที่สื่อระดับนานาชาติเช่น บี บี ซี หรือ ซี เอ็น เอ็น มักนำเสนอในมุมมองที่มีปัญหา เช่นความยากจนหรือเรื่องความรุนแรงยิ่งทำให้หลายคนมองอินเดียในแง่ลบมากขึ้นนั่นเอง แม้ว่าสิ่งเหล่านี้จะไม่ใช่ภาพสะท้อนทั้งหมดของชีวิตในอินเดียก็ตาม แต่ถึงอย่างนั้นอินเดียก็ไม่ได้มีแต่ด้านลบ เพราะสิ่งที่ทำให้หลายคนหลงรักอินเดียคือวัฒนธรรมที่โดดเด่นเช่น อุตสาหกรรมภาพยนตร์ของอินเดียที่มีชื่อเสียงระดับโลก รวมถึงอาหารรสชาติเข้มข้น และเครื่องเทศที่ทำให้อินเดียเป็นจุดหมายปลายทางของคนรักอาหาร นอกจากนี้อินเดียยังมีบทบาทสำคัญในเวทีโลกด้วยนโยบายที่พยายามเป็นกลางและไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด ทำให้ได้รับความเคารพในบางมุมมอง อินเดียจึงเป็นประเทศที่มีทั้งด้านดีและด้านท้าทาย บางคนอาจหลงรักเสน่ห์ของวัฒนธรรมและความหลากหลายที่นี่ ในขณะที่อีกหลายคนยังคงตั้งคำถามถึงปัญหาต่างๆ ที่ต้องการแก้ไขและพัฒนาให้ดีขึ้น สอง อิสราเอล อิสราเอลเป็นประเทศเล็กๆที่หลายคนพูดถึงกันอย่างกว้างขวาง ไม่ว่าจะชื่นชมหรือวิพากษ์วิจารณ์ เรื่องนี้เริ่มต้นขึ้นจากปัญหาความขัดแย้งที่เกี่ยวข้องกับทั้งการเมืองและศาสนา ซึ่งย้อนกลับไปได้ตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ หลังสงครามโลกครั้งที่สอง ประเทศนี้ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด โดยเป็นดินแดนที่เคยเป็นของชาวอาหรับมาก่อน อิสราเอลอ้างสิทธิ์ว่าดินแดนนี้ถูกสัญญาโดยพระเจ้าให้เป็นของพวกเขา แต่ชาวปาเลสไตน์ซึ่งอาศัยอยู่มาก่อนหน้า กลับรู้สึกว่าเป็นการแย่งชิงที่ไม่เป็นธรรม จึงนำไปสู่ความขัดแย้งที่รุนแรงและยืดเยื้อจนถึงปัจจุบัน ความขัดแย้งของอิสราเอลปาเลสไตน์ไม่ได้เกิดจากเพียงปัญหาดินแดน แต่ยังมีปัจจัยทางประวัติศาสตร์ ลัทธิต่างๆ และชาตินิยมอาหรับที่เพิ่มแรงกดดันเข้ามา ปัจจุบันการต่อสู้ระหว่างสองฝ่ายยังคงดำเนินไป ทั้งในฉนวนกาซาและเขตเวสต์แบงก์มีรายงานว่ากองกำลังอิสราเอลถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อความรุนแรง ขณะเดียวกันกลุ่มฮามาสซึ่งเป็นฝ่ายตรงข้าม ก็ไม่ได้ไร้ข้อครหาเกี่ยวกับการกระทำที่โหดร้าย อิสราเอลยังต้องเผชิญความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกับประเทศอื่นๆ มีหลายประเทศที่ไม่ยอมรับสถานะของอิสราเอลในฐานะประเทศ และสนามบินนานาชาติของอิสราเอลก็ไม่มีเที่ยวบินตรงกับบางประเทศในตะวันออกกลางด้วยเช่น อิหร่าน อิรัก และซาอุดิอาระเบีย อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ทำให้อิสราเอลยังคงยืนหยัดในภูมิภาคที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งได้ คือการสนับสนุนจากชาติพันธมิตรตะวันตก อย่างสหรัฐอเมริกาและยุโรป ถึงแม้จะเป็นประเทศเล็กๆที่ก่อตั้งได้ไม่นาน แต่อิสราเอลก็เป็นประเทศที่มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีสูง โดยเฉพาะด้านการเกษตร การศึกษาและเทคโนโลยีชีวภาพ จึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมถึงมีทั้งคนที่ชื่นชอบในความสำเร็จนี้ และคนที่อิจฉาในความก้าวหน้าของพวกเขา ทั้งนี้ทั้งนั้นความรู้สึกที่มีต่ออิสราเอลนั้นแตกต่างกันออกไป บ้างเกลียดเพราะมองว่าเป็นผู้บุกรุกดินแดนคนอื่น บ้างอิจฉาเพราะความสำเร็จของประเทศเล็กๆที่สามารถก้าวขึ้นมา เป็นผู้นำในหลายๆด้านได้ สุดท้ายแล้วเรื่องราวของอิสราเอลก็สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของประวัติศาสตร์ การเมืองและความเชื่อที่ยังคงมีผลกระทบมาจนถึงปัจจุบัน สาม ซาอุดิอาระเบีย ซาอุดิอาระเบียเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความสำคัญในดินแดนตะวันออกกลาง และมีบทบาทสำคัญในเศรษฐกิจโลก เนื่องจากเป็นผู้ส่งออกน้ำมันรายใหญ่ที่สุดในโลก นอกจากนี้ยังเป็นดินแดนที่ถือกำเนิดของศาสนาอิสลาม และเป็นที่ตั้งของเมืองสำคัญทางศาสนาอย่างเมืองเมกกะและเมดินา อย่างไรก็ตามเมื่อพูดถึงซาอุดิอาระเบียในมุมมองของคนไทย สิ่งที่มักเข้ามาในหัวไม่ใช่เรื่องของศาสนา แต่หลายคนมักจะนึกถึงเพชรซาอุที่มีชื่อเสียง ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความเชื่อมโยงกับประเทศนี้อย่างมาก ซาอุดิอาระเบียถูกวิจารณ์อย่างหนักจากหลายประเทศทั่วโลก โดยเฉพาะในเรื่องของสิทธิมนุษยชน และการปฏิบัติต่อพลเมืองและแรงงานข้ามชาติ ในปี สองพันยี่สิบสอง ซาอุดิอาระเบียมีการประหารชีวิตสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ครั้ง ซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าตกใจ และบางครั้งเหตุผลของการประหารชีวิตก็ไม่ชัดเจน เช่น ข้อกล่าวหาเรื่องการทำไสยศาสตร์ นอกจากนี้ยังมีการละเมิดสิทธิของแรงงานข้ามชาติที่ทำงานในประเทศเช่น การทำงานที่ใช้เวลานาน ค่าแรงต่ำ และการถูกละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐาน ซาอุดิอาระเบียเป็นประเทศที่นับถือศาสนาอิสลามอย่างเคร่งครัด แต่ในแบบที่เคร่งครัดมาก จนบางครั้งการกระทำที่ดูเหมือนเล็กน้อย ก็อาจได้รับการลงโทษที่รุนแรง เช่นการขโมยของที่มีมูลค่าไม่มาก ก็อาจถูกลงโทษอย่างรุนแรงตามกฎหมายของประเทศนี้ หรือแม้แต่การมีความรักที่ไม่ตรงกับเพศที่ตัวเองเกิดมา ก็อาจถูกลงโทษอย่างหนักอีกทั้งการที่บางนิกายอิสลามไม่ได้รับความเสมอภาค ทำให้บางคนที่นับถือศาสนาอิสลามในรูปแบบต่างๆ ต้องเผชิญกับการเลือกปฏิบัติ และโอกาสในสังคมที่จำกัด ในเรื่องสิทธิของผู้หญิงซาอุดิอาระเบียก็มีข้อจำกัดที่เข้มงวดมาก ผู้หญิงต้องแต่งตัวมิดชิดและปกปิดร่างกายจนเห็นแค่ตาเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีข้อห้ามหลายอย่างเช่น ห้ามผู้หญิงขับรถ ห้ามทำกิจกรรมต่างๆนอกบ้าน และหากผู้หญิงจะต้องการออกจากบ้านต้องมีผู้ชายที่เป็นญาติหรือสามีไปด้วย มิฉะนั้นจะผิดกฎหมาย ถึงแม้ว่าจะมีการผ่อนปรนกฎหมายบางประการ แต่การเปลี่ยนแปลงนี้ยังไม่เพียงพอ และสิทธิของผู้หญิงยังคงถูกจำกัดในหลายๆด้าน อย่างไรก็ตามประเทศนี้ยังมีวัฒนธรรมและเอกลักษณ์ที่น่าสนใจด้านต่างๆ เช่น การขับรถเร็ว และการเล่นมอเตอร์ไซค์ที่เป็นเอกลักษณ์ของวัยรุ่นซาอุดิอาระเบีย แม้ว่าการขับรถแบบนี้จะผิดกฎหมาย แต่กลายเป็นสิ่งที่ได้รับความนิยม และถือเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงออกในสังคมซาอุโดยสรุปแล้วจากการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง การขาดเสรีภาพในการพูด และข้อจำกัดที่เข้มงวดในเรื่องของศาสนาและสิทธิของผู้หญิง ซาอุดิอาระเบียจึงกลายเป็นประเทศที่ถูกวิจารณ์ในหลายๆมุมมองจากทั่วโลก สี่ จีน จีนเป็นประเทศที่มีภาพลักษณ์หลากหลาย บางคนอาจจะรู้จักจีนในฐานะประเทศที่มีนักท่องเที่ยวมารยาทดี แต่อีกมุมมองหนึ่งก็มีภาพลักษณ์ที่ไม่ค่อยดีนักในสายตาของหลายๆคน โดยเฉพาะในประเทศตะวันตกที่มักวิพากษ์วิจารณ์เรื่องสิทธิมนุษยชนของจีน ซึ่งเป็นประเด็นที่น่าสนใจไม่น้อย อย่างที่รู้กันว่าจีนมีเศรษฐกิจที่เติบโตอย่างรวดเร็ว แต่มาพร้อมกับการวิพากษ์วิจารณ์ที่รุนแรงในหลายๆด้าน เรื่องของสิทธิมนุษยชนในจีนถือเป็นประเด็นใหญ่ โดยเฉพาะในเขตซินเจียงที่มีชนกลุ่มน้อยอุยกูร์ที่ถูกกล่าวหาว่าได้รับการบังคับใช้แรงงานและถูกกักขังในค่ายปรับทัศนคติ ซึ่งเป็นการวิจารณ์ที่ทำให้จีนตกเป็นเป้าหมายของการวิพากษ์วิจารณ์จากนานาชาติอย่างรุนแรง ในขณะเดียวกันการใช้กฎหมายความมั่นคงในฮ่องกงก็ส่งผลกระทบต่อเสรีภาพของประชาชนในพื้นที่ที่นั่น จนเกิดการประท้วงและความไม่พอใจจากหลายฝ่าย อีกทั้งจีนยังมีระบบควบคุมข้อมูลที่เข้มงวดอย่างกำแพงไฟร์วอลยักษ์ที่จำกัดสิ่งที่ประชาชนสามารถเข้าถึงในโลกออนไลน์ และแม้แต่นอกประเทศก็ยังมีข้อกล่าวหาว่าจีนมีการสอดแนมและทำกิจกรรมโจรกรรมในระดับโลก จีนยังคงถูกมองในแง่ลบจากการใช้การทูตหมาป่า ซึ่งเป็นแนวทางที่ไม่ยอมแพ้และแข็งกร้าวในผลประโยชน์ของประเทศ ทำให้เกิดความตึงเครียดกับประเทศเพื่อนบ้านและสหรัฐ สุดท้ายการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นจากอู่ฮั่นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง ที่ทำให้จีนต้องเผชิญกับคำวิพากษ์วิจารณ์ และความไม่ไว้วางใจจากนานาชาติ เนื่องจากการจัดการวิกฤตนี้ขาดความโปร่งใส ซึ่งยิ่งทำให้ภาพลักษณ์ของจีนในสายตาของโลกไม่ดีเลยในส่วนของเรื่องเศรษฐกิจและการค้า จีนยังคงถูกวิจารณ์ในเรื่องของการลอกเลียนแบบ และขายสินค้าราคาถูกในตลาดโลก เช่นเดียวกับที่มีการกล่าวถึงการทำธุรกิจในลักษณะที่ลดราคาสินค้า จนส่งผลกระทบต่อพ่อค้าของประเทศต่างๆ ซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้หลายประเทศไม่ค่อยพอใจกับการค้าของจีน ดังนั้นถึงแม้ว่าจีนจะมีการพัฒนาและเป็นมหาอำนาจในหลายๆด้าน แต่ก็ยังคงต้องเผชิญกับการวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของสิทธิมนุษยชน การปกครองที่เข้มงวด และการจัดการกับปัญหาภายในประเทศที่ส่งผลต่อภาพลักษณ์ของประเทศในเวทีนานาชาติ ห้า สหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกาหรือที่มักถูกเรียกว่าดินแดนแห่งเสรีภาพ เป็นประเทศที่มีบทบาทสำคัญในโลกทั้งในด้านเศรษฐกิจ การเมืองและวัฒนธรรม ด้วยการเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีระดับโลกอย่าง Apple Netflix และ YouTube ซึ่งกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของผู้คนทั่วโลก แต่ในขณะเดียวกันสหรัฐก็ถูกวิจารณ์อย่างหนักในหลายด้าน จนทำให้ประเทศนี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์และบางครั้งถูกมองในแง่ลบสหรัฐอเมริกามักถูกวิจารณ์เรื่องการแทรกแซงทางการเมืองและการทหารในประเทศอื่นๆ โดยเฉพาะการเข้ามามีบทบาทในสงคราม หรือความขัดแย้งที่ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องกับตน เช่น สงครามเวียดนาม สงครามอิรัก ความขัดแย้งในเกาหลี และล่าสุดกับสถานการณ์รัสเซียยูเครน หลายคนมองว่าสหรัฐมีเป้าหมายในการปกป้องผลประโยชน์ของตัวเอง เช่นการส่งเสริมการขายอาวุธ หรือรักษาความเป็นผู้นำในเวทีโลกนอกจากนี้การกระทำเหล่านี้ยังทำให้สหรัฐได้รับภาพลักษณ์ว่าเป็นประเทศที่ชอบเล่นบทเจ้าโลก หรือเข้ามายุ่งเกี่ยวกับกิจการภายในของประเทศอื่นเพื่อประโยชน์ของตัวเอง บางครั้งถึงขั้นถูกกล่าวหาว่าเป็นต้นเหตุของความขัดแย้งที่ยืดเยื้อ แม้ว่าประกาศตนว่าเป็นดินแดนแห่งเสรีภาพแต่อเมริกาก็ไม่ได้ปลอดจากปัญหาภายในที่บั่นทอนภาพลักษณ์เช่นการเหยียดผิวและความไม่เท่าเทียมทางเชื้อชาติซึ่งยังคงเป็นประเด็นร้อนในสังคมแม้จะมีกฎหมายสนับสนุนความเท่าเทียมแต่การเคลื่อนไหวของกลุ่มขวาจัดยังคงทำให้อเมริกาถูกตั้งคำถามถึงเสรีภาพที่แท้จริงปัญหาความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจในประเทศก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องสำคัญ คนรวยในอเมริกามีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นอย่างมาก ขณะที่คนจนและชนชั้นกลางกลับรู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้รับการดูแลจากรัฐบาล ระบบเศรษฐกิจที่เน้นเสรีภาพของตลาด แม้จะนำพาประเทศก้าวไปข้างหน้า แต่ก็สร้างความไม่เท่าเทียมในสังคม ความขัดแย้งทางการเมืองภายในประเทศยังคงเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญ ที่ทำให้ประชาชนทั้งในและนอกประเทศมองว่าอเมริกากำลังเผชิญกับวิกฤตทางสังคม นักการเมืองบางส่วนเลือกที่จะสร้างความแตกแยกแทนการร่วมมือกันแก้ไขปัญหา ขณะที่ประเด็นทางวัฒนธรรมเช่น สิทธิทางเพศและความเท่าเทียมทางสังคม ยังคงสร้างความเห็นต่างในหมู่ประชาชน แม้จะมีปัญหามากมายแต่สหรัฐยังคงเป็นศูนย์กลางอำนาจในระดับโลกด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย และวัฒนธรรมที่ทรงอิทธิพล อย่างไรก็ตามความขัดแย้งทั้งภายนอกและภายในประเทศทำให้สหรัฐถูกตั้งคำถามว่าความเป็นดินแดนแห่งเสรีภาพนั้นแท้จริงเป็นอย่างนั้นหรือไม่ และยังคงเป็นบทบาทที่ประชาคมโลกพร้อมจะยอมรับหรือไม่ หก เกาหลีเหนือ เกาหลีเหนือเป็นหนึ่งในประเทศที่ถูกมองในแง่ลบมากที่สุดในโลก สาเหตุหลักๆมาจากระบอบการปกครองแบบเผด็จการที่เข้มงวด การละเมิดสิทธิมนุษยชน และนโยบายที่แปลกประหลาด ซึ่งทำให้ประชาชนในประเทศต้องเผชิญกับความยากลำบาก รัฐบาลเกาหลีเหนือนำโดยคิมจองอึน มีการควบคุมชีวิตของประชาชนในทุกด้าน ตั้งแต่สื่อศาสนาการศึกษา ไปจนถึงชีวิตส่วนตัว ประชาชนไม่มีเสรีภาพในการพูดหรือแสดงความคิดเห็น หากใครแสดงความไม่พอใจกับรัฐบาล อาจถูกลงโทษอย่างรุนแรง เช่น การจำคุกในค่ายแรงงาน การทรมาน หรือแม้กระทั่งการประหารชีวิต สื่อในเกาหลีเหนือถูกควบคุมโดยรัฐบาลทั้งหมด ข่าวสารที่ประชาชนได้รับมักเป็นโฆษณาชวนเชื่อที่ยกย่องผู้นำเกินจริง เช่นเรื่องราวที่บอกว่าผู้นำสามารถขับรถได้ตั้งแต่ยังเล็ก หรือทำงานหนักจนไม่ต้องเข้าห้องน้ำเลย ประชาชนถูกปิดกั้นจากข้อมูลจริงของโลกภายนอก และการพยายามหนีออกจากประเทศก็เสี่ยงต่อการถูกจับกลับไปลงโทษ สถานการณ์สิทธิมนุษยชนในเกาหลีเหนือเป็นปัญหาที่ร้ายแรงรายงานจากผู้ลี้ภัยและองค์กรระหว่างประเทศเปิดเผยว่าในค่ายแรงงานที่รัฐใช้ควบคุมประชากร มีการบังคับใช้แรงงานอย่างโหดร้าย การทรมานและความอดอยากอย่างรุนแรง ผู้คนจำนวนมากเสียชีวิตจากสภาพความเป็นอยู่ที่เลวร้าย เศรษฐกิจของเกาหลีเหนืออยู่ในสภาพที่ย่ำแย่ ประชาชนจำนวนมากประสบกับปัญหาความยากจนและการขาดแคลนอาหาร แม้จะมีทรัพยากรจำกัด แต่รัฐบาลกลับเลือกใช้งบประมาณส่วนใหญ่ไปกับการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์และกองทัพ มากกว่าที่จะนำมาพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน นโยบายการลงทุนในกองทัพเหล่านี้ทำให้เกาหลีเหนือถูกประชาคมโลกคว่ำบาตร ส่งผลให้สถานการณ์เศรษฐกิจแย่ลงอีกความพยายามสร้างภาพลักษณ์ของประเทศผ่านการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ทำให้เกาหลีเหนือถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของภูมิภาคและโลกใบนี้ การโฆษณาชวนเชื่อของรัฐบาลเกาหลีเหนือที่สร้างเรื่องราวเกินจริงเกี่ยวกับผู้นำเช่น การช่วยเหลือประเทศอื่นๆ หรือความสามารถอันเหนือมนุษย์ทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศดูห่างไกลจากความเป็นจริง นอกจากนี้การที่ประชาชนถูกบังคับให้เชื่อและปฏิบัติตามสิ่งที่รัฐบาลกำหนด โดยไม่มีข้อโต้แย้ง ยังสร้างความรู้สึกว่านี่คือประเทศที่ไม่มีเสรีภาพโดยสิ้นเชิง บทสรุปนั้นเกาหลีเหนือเป็นประเทศที่มีปัญหาหลายด้านตั้งแต่การละเมิดสิทธิมนุษยชน ความยากจนไปจนถึงนโยบายการพัฒนาอาวุธที่ถูกมองว่าเป็นภัยคุกคาม แม้ว่าประชาชนในประเทศจะเป็นผู้ที่น่าสงสารและต้องการความช่วยเหลือ แต่รัฐบาลของพวกเขากลับสร้างภาพลักษณ์ที่ทำให้ประชากรโลกมองประเทศในแง่ลบ เจ็ด รัสเซีย รัสเซียเคยเป็นประเทศที่ได้รับการยอมรับในด้านความกว้างใหญ่และวัฒนธรรมที่หลากหลาย แต่ในปัจจุบันนั้น ภาพลักษณ์ของประเทศนี้ในสายตาของชาวโลกได้รับผลกระทบอย่างมาก โดยเฉพาะจากเหตุการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นกับประเทศยูเครน การตัดสินใจดำเนินการดังกล่าวนำไปสู่ผลกระทบที่ใหญ่หลวง ทั้งในด้านเศรษฐกิจ การเมืองและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศทั่วโลกหลายประเทศเริ่มแสดงความไม่พอใจและออกมาตรการเพื่อตอบสนองต่อเหตุการณ์นี้ ก่อนหน้านี้รัสเซียมีบทบาทที่สำคัญในประวัติศาสตร์ของภูมิภาคตั้งแต่ยุคสหภาพโซเวียต ซึ่งในยุคนั้นได้มีการขยายอิทธิพลไปยังประเทศต่างๆหลายครั้งด้วยวิธีการที่หลากหลาย ทั้งการสร้างความร่วมมือและการควบคุมในบางแง่มุม ในยุคปัจจุบันรัสเซียยังคงมีบทบาทในเวทีโลก ไม่ว่าจะในด้านความมั่นคงทางการเมืองหรือเศรษฐกิจอย่างไรก็ตามมีบางเหตุการณ์ที่ทำให้รัสเซียถูกจับตามอง เช่น การพาดพิงถึงการโจมตีทางไซเบอร์ หรือการจัดการข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับประเทศอื่นๆ ซึ่งทำให้เกิดความไม่ไว้วางใจจากบางประเทศ นอกจากประเด็นระหว่างประเทศแล้ว การบริหารภายในของรัสเซียก็มีลักษณะที่โดดเด่นโดยเฉพาะการควบคุมทางการเมือง และการจัดการสื่อที่เข้มงวด ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อรักษาเสถียรภาพของข้อมูลในประเทศ อย่างไรก็ตามความคิดเห็นที่แตกต่างหรือการวิจารณ์นโยบายรัฐบาลมักถูกจำกัดภายใต้กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ซึ่งอาจสร้างข้อสงสัยในเรื่องเสรีภาพทางความคิดเห็น เหตุการณ์ความขัดแย้งกับยูเครนเป็นหนึ่งในจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้รัสเซียถูกมองในแง่ลบมากขึ้นในสายตานานาชาติ ผลกระทบจากความขัดแย้งนี้ส่งผลต่อเศรษฐกิจโลกเช่น ราคาพลังงานและอาหารที่เพิ่มสูงขึ้น รวมถึงการคว่ำบาตรจากนานาประเทศ ซึ่งส่งผลให้เกิดความเปลี่ยนแปลงทั้งในรัสเซียและในระดับโลกภายในประเทศรัสเซียยังต้องเผชิญกับความท้าทายเช่น การจัดการกับปัญหาการทุจริตในระดับสูง และการพัฒนาสภาพความเป็นอยู่ของประชาชน ในขณะที่ในระดับนานาชาติรัสเซียยังคงต้องหาวิธีฟื้นฟูความสัมพันธ์ และภาพลักษณ์ให้ดีขึ้น เพื่อสร้างความไว้วางใจจากประชาคมโลกถึงแม้จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากหลายฝ่ายแต่รัสเซียยังคงมีบทบาทสำคัญในหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านพลังงานความมั่นคง หรือความสัมพันธ์ทางการค้าในภูมิภาค อย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านี้ขึ้นอยู่กับการปรับตัว และแนวทางในการแก้ไขปัญหาในอนาคต ซึ่งจะเป็นตัวกำหนดทิศทางของประเทศในระยะยาว แปด อังกฤษ อังกฤษเป็นประเทศที่ในปัจจุบันดูเหมือนจะไม่มีความขัดแย้งใหญ่ๆกับประเทศอื่นมากนัก แต่ภาพลักษณ์ของอังกฤษในสายตาชาวโลกยังคงได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในอดีต โดยเฉพาะยุคล่าอาณานิคม ซึ่งถือเป็นช่วงเวลาสำคัญในประวัติศาสตร์ของประเทศนี้ ในยุคนั้นอังกฤษได้ขยายอิทธิพลไปทั่วโลกทั้งในเอเชีย แอฟริกา และอเมริกา จนมีคำกล่าวว่าดินแดนของอังกฤษในยุคนั้นกว้างใหญ่จนพระอาทิตย์ไม่เคยตกดิน เพราะมีอาณาเขตครอบคลุมพื้นที่กว้างขวางกว่าประเทศรัสเซียในปัจจุบันเสียอีก การล่าอาณานิคมนั้นมาพร้อมกับการตักตวงทรัพยากรจากประเทศอื่นที่ตกเป็นเมืองขึ้น ทั้งวัตถุดิบ แรงงานและวัฒนธรรม ซึ่งส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่และระบบต่างๆของประเทศเหล่านั้นอย่างมาก เช่นในอินเดียที่เคยถูกบุกทำลายระบบการศึกษาและสังคมเดิมจนเกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ นอกจากนี้อังกฤษยังถูกวิพากษ์วิจารณ์ในประเด็นเกี่ยวกับการค้าทาส ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่มีบทบาทสำคัญต่อเศรษฐกิจของอาณาจักรยุโรปในยุคนั้น อังกฤษเป็นหนึ่งในประเทศแรกๆที่เริ่มต้นระบบการค้าทาสข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก ซึ่งมีผลกระทบต่อมนุษยชนและประวัติศาสตร์โลกอย่างลึกซึ้ง อีกประเด็นที่ทำให้หลายคนไม่พอใจคือการที่อังกฤษได้นำโบราณวัตถุและสมบัติทางวัฒนธรรมจากประเทศต่างๆ มาสะสมไว้ในพิพิธภัณฑ์ของตนเองเช่น พิพิธภัณฑ์บริติช ซึ่งเต็มไปด้วยของโบราณจากหลายประเทศทั่วโลก หลายฝ่ายวิจารณ์ว่าของเหล่านี้ควรจะอยู่ในประเทศต้นกำเนิด แต่ในอีกมุมหนึ่งก็มีการกล่าวว่าหากอังกฤษไม่ได้เก็บรักษาของเหล่านี้ในยุคนั้น โบราณวัตถุเหล่านี้อาจถูกทำลายสูญหาย หรือถูกปล้นในช่วงที่มีความขัดแย้งทางศาสนา หรือการปกครองในพื้นที่เดิมถึงแม้เรื่องราวเหล่านี้จะเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ในอดีต แต่ก็ยังคงส่งผลต่อภาพลักษณ์ของอังกฤษในปัจจุบัน ซึ่งหลายประเทศมองว่าอังกฤษยังคงได้รับผลประโยชน์จากสิ่งที่บรรพบุรุษเคยทำไว้ การยอมรับและการแก้ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์นี้ จึงเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในเวทีระหว่างประเทศ เก้า อิหร่าน อิหร่านเป็นประเทศที่มีประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่หลากหลาย แต่ในสายตาของประชาคมโลก อิหร่านมักถูกมองในแง่ลบจากทั้งเรื่องการเมือง การต่างประเทศ และปัญหาสังคมภายในประเทศ ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดมุมมองเช่นนี้ เริ่มจากระบอบการปกครองของอิหร่าน ซึ่งเป็นระบอบเทวาธิปไตย โดยมีผู้นำสูงสุดที่มีอำนาจเหนือทุกส่วนของรัฐ แม้แต่ประธานาธิบดีที่มาจากการเลือกตั้งการรวมศูนย์อำนาจแบบนี้ทำให้เกิดข้อกังวลเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิมนุษยชน เช่นการกักขังโดยไม่มีเหตุผลชัดเจน การพิจารณาคดีที่ไม่ยุติธรรม และการจำกัดเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น ผู้ที่วิจารณ์รัฐบาลอาจต้องเผชิญกับการถูกควบคุมตัว หรือในบางกรณีถูกบังคับให้สารภาพด้วยวิธีที่ละเมิดสิทธิมนุษยชน นอกจากนี้สื่อและช่องทางการแสดงความคิดเห็นถูกควบคุมอย่างเข้มงวดทำให้ประชาชนขาดพื้นที่สำหรับการแสดงออก ในด้านนโยบายต่างประเทศอิหร่านถูกวิพากษ์วิจารณ์จากหลายประเทศว่ามีบทบาทในการสนับสนุนกลุ่มที่ถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามเช่น กลุ่มเฮสบอลเลาะห์และฮามาส การสนับสนุนเหล่านี้เชื่อมโยงกับความขัดแย้งในภูมิภาคตะวันออกกลาง และสร้างความตึงเครียดกับหลายประเทศ รวมถึงชาติตะวันตกที่มองว่าอิหร่านเป็นปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อสันติภาพโลกภายในประเทศอิหร่านยังคงเผชิญกับข้อวิพากษ์วิจารณ์ในด้านสังคมเช่น กฎหมายที่เข้มงวดเกี่ยวกับการบริโภคแอลกอฮอล์และความสัมพันธ์ระหว่างเพศเดียวกัน ซึ่งมีบทลงโทษที่รุนแรงมาก สิทธิสตรีในอิหร่านยังเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างมาก ผู้หญิงจำเป็นต้องปฏิบัติตามกฎที่เข้มงวดเช่นการสวมฮิญาบในที่สาธารณะ แม้ว่าจะมีการประท้วงเพื่อต่อต้านกฎหมายนี้ แต่การประท้วงมักถูกปราบปรามโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐอิหร่านเป็นประเทศที่ยังมีปัญหาความขัดแย้งหลายด้าน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ซึ่งส่งผลต่อภาพลักษณ์ในสายตาของชาวโลก อย่างไรก็ตามอิหร่านก็มีมรดกทางวัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ที่สำคัญ ซึ่งยังคงเป็นสิ่งที่หลายคนทั่วโลกให้ความสนใจและยกย่อง สิบ อิรัก อิรักเป็นประเทศที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานและเต็มไปด้วยความหลากหลาย ทั้งในฐานะแหล่งกำเนิดอารยธรรมเมโสโปเตเมียที่ครั้งหนึ่งเคยรุ่งเรือง แต่ในยุคปัจจุบันอิรักกลับเผชิญกับเหตุการณ์เลวร้ายมากมาย ทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศในสายตาของคนทั่วโลกเปลี่ยนไปอย่างมากหลังจากการรุกรานของสหรัฐในปี สองพันสาม ที่นำไปสู่การล้มล้างอำนาจของซัดดัมฮุสเซน อิรักต้องเผชิญกับปัญหาภายในที่ซับซ้อน ทั้งความไม่มั่นคงทางการเมืองและปัญหาความรุนแรง การเกิดขึ้นของกลุ่มหัวรุนแรงในปี สองพันสิบสี่ ยังทำให้สถานการณ์แย่ลง ความขัดแย้งและการทำลายล้างที่เกิดขึ้นในพื้นที่ต่างๆ ได้สร้างภาพจำเชิงลบให้กับประเทศ ไม่ว่าจะเป็นภาพสงคราม การพลัดถิ่นของผู้คน หรือความยากจนลำบากของประชาชนการเผยแพร่เรื่องราวเหล่านี้ผ่านสื่อต่างๆ ทำให้หลายคนรู้สึกว่าประเทศนี้เป็นพื้นที่แห่งปัญหา อีกด้านหนึ่งอิรักยังคงถูกวิจารณ์อย่างหนักในเรื่องสิทธิมนุษยชน โดยเฉพาะการจัดการเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น การปฏิบัติต่อชนกลุ่มน้อย และการละเมิดสิทธิ์ต่างๆ สิ่งเหล่านี้ส่งผลให้ประชาคมโลกบางส่วน ตั้งคำถามถึงความยุติธรรม และความโปร่งใสในประเทศนอกจากนี้ปัจจัยด้านการเมืองระหว่างประเทศก็มีส่วนทำให้หลายคนมองอิรักในเชิงลบ ความขัดแย้งที่เกี่ยวข้องกับทรัพยากรเช่นน้ำมัน และการเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ในภูมิภาค ทำให้อิรักตกเป็นจุดสนใจของความขัดแย้งระดับโลก ซึ่งบางครั้งถูกตีความว่าเกี่ยวข้องกับการแย่งชิงอำนาจหรือผลประโยชน์ระหว่างประเทศใหญ่ สิ่งเหล่านี้ยิ่งสร้างความเข้าใจผิดและภาพลักษณ์ที่ไม่ดีต่ออิรักในสายตาของผู้คน อย่างไรก็ตามในอีกมุมหนึ่งอิรักยังคงเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ที่ทรงคุณค่า ผู้คนในประเทศยังพยายามฟื้นฟูความสงบสุขและสร้างอนาคตที่ดีกว่า ความหวังในการเปลี่ยนแปลงนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้โลกหันมามองอิรักในแง่มุมที่แตกต่างออกไปในอนาคต